สวัสดีค่ะ วันนี้จะลองมาสอนร้องเพลงชวนพี่ล่องใต้ดูนะคะในเพลงเป็นลูกทุ่งสไตล์อินดี้นะคะลูกทุ่งอินดี้เดี๋ยวเราลองไปฟังด้วยกัน
แล้วเดินไปด้วยกัน
มา
น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ในกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนางรงนราเที่ยวงานจากพาสืบสานประเพณีไปเข้าพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีคอยส่องเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ
ประมาณนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มประโยคแรกด้วยกัน
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล
สังเกตดูนะคะ จะมีอยู่2จุดก็คือ
ลง ลง
จะขึ้นจมูกนะคะ เสียงจะขึ้นนาสิกนิดนึง เหมือน
ลงปัง
ตึงตึงลงเป่าลงเหลานะคะ เหมือนเลย
ลง
นึกถึงเพลงหลงปังหลงเป่านะคะ
ลงใต้
ทำแบบนี้นะคะ
ลงใต้ไปเที่ยวทะเล
คำว่าเที่ยวเนี่ยขอหวานนิดนึงนะ เราใช้เสียงหลบในตรงนี้คำว่าเที่ยวนะ
เที่ยวทะเล
แบบนี้นะคะ พร้อมกันนะ 1 2 3
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล
ได้ไหมคะเวลาร้องเนี่ยให้เราเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่ม เสียงที่มันแน่นแรง support เสียงที่มันแน่นแล้วก็เราควบคุมลมได้ด้วยนะ ให้ประโยคมันยาวมากยิ่งขึ้น ในตอนท้ายๆของคำอะค่ะ ให้เราลากเสียง
เที่ยวทะเล เล
ให้มันยาวนิดนึง ไม่ให้มันขาดเนี่ย
เที่ยวทะเล
แล้วก็หายไปเลยนะคะ ให้มันยาวหน่อยนะ ประโยคต่อไป
นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง นั่งเรือลง ลง
ตรงนี้ใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ
เลดำดูปะการัง การัง
ตรงนี้ขอมีลูกคอนิดนึง
การัง
ลูกคอประมาณนี้ นะ โอเค ต่อเลยนะคะ
น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ในกันสองคน
ตรงนี้จะมีอยู่3จุดที่เราใส่ลูกคอเข้ามาหรือว่า accent บางอย่างในการเป็นลูกทุ่งเข้ามานะคะ
น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก
ขอตรงนี้นะคะ
ตอนดึก ทุกวันเรามานั่งชมจันทร์
คำว่าชมใส่ไปด้วยนิดนึง
ชม ชมจันทร์
ประมาณนี้นะคะ
ด้วยกันสองคน สองคน
ตรงนี้ด้วยนะมี3จุดนะคะอีกรอบพร้อมกัน1 2 3
น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
ได้ไหมคะประมาณนี้3จุด ไอ้ลูกคอเนี่ยถ้าเรายังทำเร็วไม่ได้ให้เราทำช้าก่อนอย่างเช่น
สองคนสองคน
อันนี้ช้าก่อนอ่ะเริ่มเร็วขึ้นถ้าได้แล้วเริ่มเร็วขึ้นนะ
สองคน
ถ้าได้แล้วก็ร้องปกติเลย
ด้วยนั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
ไปเลยนะคะอ่ะต่อ
น้องจะพาพี่ไปแลนั่งรุงโนรา
นะโนรานะคะตรงนี้ขอเน้นคำว่าโนใส่ลูกคอไปด้วยลูกคอเหมือนกันกับข้างหน้า
โน รา
ทำช้าๆก่อนถ้ายังไม่ได้ถ้าได้แล้วก็ไปเลยค่ะลุย
โนรา น้องจะพาพี่ไปแลนั่งรุงโนรา
ต่อนะคะ
เที่ยวงานฉากพระสืบสานประเพณี
อันนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรยาก
เที่ยวงานฉากพระสืบสานประเพณีเพณี
แค่นี้นะคะไม่มีอะไรยากต่อนะ
ไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าโอว่าโอ
ท่อนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยแต่มีตอนสุดท้ายนะคะ
ลอดไป
ลูกคออีกแล้ว
ลอดไป
แล้วก็
ว่าโอ ว่าโอ
ตอนสุดท้ายขอลูกคอสวยๆนิดนึงนะคะว่าออันแรกไม่มีอะไรยาก
ว่าโอ
แล้วก็อีกอันนึง
ว่าโอ
ขอให้มันขึ้นอที่สองอะค่ะให้มันขึ้นแล้วก็ค่อยใส่ลูกคอ แบบนี้นะ
โอ
ลากเสียงให้ยาวนะคะเพื่อจบสวย
ๆว่าโอ ว่าโอ
ๆได้ไหมคะอ่ะลองดูเราลองร้องด้วยกัน ตั้งแต่
น้องจะพาพี่
ล่องใต้เอาปากเปล่าก่อนยังไม่เปิดเพลงแล้วกันนะพร้อมกันนะ1 2 3
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือล่องเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวัน เรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งรุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าอ๋อว่าอ๋อ
เป็นไงบ้างได้ไหมคะเพลงนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะพยายามใส่ลูกคอไปด้วยเพื่อความเป็นลูกทุ่งนั่นเองนะคะให้มีความเป็นลูกทุ่งอยู่แต่ก็จะมีสไตล์แบบสตริงเข้ามาด้วยในเพลงของเขานะคะในแบบพวกกลองพวกอะไรที่ใช้ เนาะมันก็จะไม่ลูกทุ่งจ๋าแบบสมัยพุ่มพวงดวงจันทร์อะไรประมาณนั้นนะคะเป็นลูกทุ่งอินดี้สนุกสนุกนะเพลงนี้เดี๋ยวลองร้องไปกับดนตรีด้วยกันหนึ่งรอบ
น้องจะพาเดินไปด้วยกัน
อ่ะเร็วไป มาพร้อมทุกคน
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนหนึ่งทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ในกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งรุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีย์คอยส่องเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ
เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนลองไปฝึกดูนะคะถ้าอยากให้มาสอนร้องเพลงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะแล้วก็ อยากให้แบบเข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะมาถามเยอะๆว่าเทคนิคการร้องเพลงอะไรเป็นยังไงบ้างก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับการร้องเพลงเทคนิคการร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย